ครับถือไม้เชือกลงให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กลับที่เดิม นิ่งเลยครับ นักกีฬาทั้งหมดตรงกลับหลังหัน เชิญท่านผู้เกียรติเช่นกันครับกลับหลังหันครับ ทำความเคารพพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีโดยพร้อมเพรียงกันครับ ขอเรียนเชิญครับ ใช่ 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 โอกาสหน้าครับฟ้าใหม่เราเจอกันอีกครั้งครับครั้งต่อไปครั้งที่ 27 นะครับพี่น้อง เดินทางโดยปลอดภัยครับฉลองกันเอาพอท้วมๆนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่